ใครบ้างที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะขายของออนไลน์ ร้านค้าทั่วไป หรือให้บริการต่างๆ คุณอาจต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT แล้วใครบ้างที่เข้าข่ายต้องจดทะเบียน VAT วันนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ธุรกิจที่มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี หากธุรกิจของคุณมีรายได้จากการขายสินค้า หรือให้บริการเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT ภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่รายได้ถึงเกณฑ์ ธุรกิจที่อยู่ในประเภทที่ต้องเสีย VAT ตามกฎหมาย ไม่ว่าคุณจะขายสินค้า ผลิตสินค้า หรือให้บริการที่อยู่ในขอบเขตของภาษีมูลค่าเพิ่ม กฎหมายกำหนดให้ต้องจดทะเบียน VAT ยกเว้นธุรกิจที่ได้รับการยกเว้น นิติบุคคลทุกประเภทที่เข้าข่ายต้องเสีย VAT บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือองค์กรที่มีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี ก็ต้องเข้าสู่ระบบ VAT บุคคลธรรมดาที่มีรายได้จากการขายสินค้า หรือบริการเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี ไม่ใช่แค่บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด บุคคลธรรมดาที่ทำธุรกิจเองก็ต้องจดทะเบียน VAT ถ้ามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด รู้แบบนี้แล้ว ใครที่มีเกณฑ์ต้องจด VAT ตามจดภายในกำหนด เพื่อไม่ให้เสียค่าปรับ และดอกเบี้ยตามกฎหมาย คิดถึงบัญชีภาษี คิดถึง WayAccounting